Audio Jungle. Audio Jungle.
วัฒนธรรม เทคโนโลยี สู่สังคมพหุวัฒนธรรม ยุคดิจิทัล วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส 2564 โดยจะจัดขึ้นเป็นเวลา 2 วัน คือวันที่ 28 และ 29 สิงหาคม 2564 ด้วยการถ่ายทอดสดผ่านระบบซูม รวมถึงเพจและเฟซบุ๊กของวิทยาลัย บัดนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่การจัดงาน พบกับพิธีกรที่จะอยู่กับเราทั้ง 2 วัน จุติพร น่องทอง
สวัสดีค่ะ ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะคะ รวมไปถึงสวัสดีผู้เข้าร่วมนะคะ ในส่วนของโครงการมหกรรมวิชาการวัฒนธรรม เทคโนโลยีสู่สังคมพหุวัฒนธรรมยุคดิจิทัลนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามารวมกันอยู่ในงานวันนี้นะคะ วันนี้ค่ะเราจะได้รับเกียรตินะคะ จากท่านรองประธานสภาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะคะ ได้มาเป็นประธานในการเปิดงานให้กับเราในวันนี้ แล้วก็ต้องขอต้อนรับนะคะ ไปถึงท่านคณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะคะ ต้อนรับไปยังท่านคุณครูท่านอาจารย์นะคะ แล้วก็นักศึกษานะคะ วันนี้ค่ะโครงการของเรานั้นนะคะ จัดกันในรูปแบบออนไลน์นะคะ ซึ่งในส่วนของการจัดงานของเราในวันนี้ค่ะ เราได้ทำการจัดออนไลน์นะคะ ผ่านระบบทั้ง Zoom และ Facebook Live ด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทาง Facebook Live นะคะ ขอความร่วมมือนะคะ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับเพจของเราด้วยนะคะ ในส่วนของวิทยาลัยชุมชนนั้นค่ะ เรามีภารกิจหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการสอนในระบบนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด ก็อาจจะต้องสอนกันแบบออนไลน์นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วค่ะ เรายังมีการลงพื้นที่นะคะ ไปบริการวิชาการนะคะ ให้กับพี่น้องนะคะ ในชุมชนในหมู่บ้านนะคะ ให้ได้รับความรู้เพื่อที่จะได้สร้างโอกาสสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะ วิทยาลัยชุมชนเราทำเพื่อชุมชนโดยแท้จริงนะคะลำดับต่อจากนี้ไปนะคะ เราจะนำทุกท่านนะคะ เข้าสู่พิธีเปิดค่ะ โครงการมหกรรมวิชาการวัฒนธรรม เทคโนโลยี สู่สังคมพหุวัฒนธรรม ยุคดิจิทัลนะคะ ซึ่งเราจะจัดงานกันในวันที่ 28 และ 29 สิงหาคมเป็นเวลา 2 วันค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญนะคะ คุณยุทธนาพรหมณีค่ะท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานและเรียนเชิญท่านรองประธานสภาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสคุณสุภชัยรุ่งอารยทรัพย์นะคะได้รับฟังคำกล่าวรายงานและเปิดงานในลำดับต่อไปกับเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านสุภชัยรุ่งอริยทรัพย์รองประธานสภาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ประธานในพิธีเปิด งานมหกรรมวิชาการวัฒนธรรมเทคโนโลยีสู่สังคมพหุวัฒนธรรมยุคดิจิทัล กระผมนายยุทธนาพรหมณีผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส พร้อมบุคลากรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีงานมหกรรมวิชาการ วัฒนธรรมเทคโนโลยี สังคมพหุวัฒนธรรมยุคดิจิทัลในวันนี้ กระผมขอรายงานสรุปความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการจัดงานพอสังเขปดังนี้นะครับ การจัดงานมหกรรมวิชาการวัฒนธรรมเทคโนโลยีสู่สังคมพหุวัฒนธรรมในยุคดิจิทัลเป็นการพัฒนาการจัดการแข่งขันในรูปแบบออนไลน์เนื่องจาก ประสบปัญหาวิกฤต เรื่องของโรคระบาดโควิด -19 ที่ระบาดอย่างหนักในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนเมษายน 2564 เป็นต้นมา ส่งผลกระทบต่อการจัดกิจกรรมทำให้ไม่สามารถดำเนินการ โครงการรูปแบบเดิมที่เคยจัด มาในลักษณะเป็นการจัดงานแบบเปิดได้ จึงจำเป็นต้องพัฒนารูปแบบการจัดการแข่งขันในโครงการ มหกรรมวิชาการวัฒนธรรมเทคโนโลยี สู่สังคมวัฒนธรรมยุคดิจิทัลให้ก้าวทันสถานการณ์ในปัจจุบัน วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้ จัดงานมหกรรมเทคโนโลยีสู่สังคมพหุวัฒนธรรมยุคดิจิทัล มีวัตถุประสงค์เพื่อให้หน่วยงานในภาคีเครือข่ายและบุคลากรทางการศึกษานักศึกษาประชาชนทั่วไป มีความรู้ความเข้าใจในสังคมพหุวัฒนธรรมและนวัตกรรมยุคดิจิทัล เพื่อการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น การส่งเสริมสนับสนุนให้หน่วยงานภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการ จัดนิทรรศการทางศิลปะและวัฒนธรรมเพื่อเผยแพร่ผลงานของนักศึกษา และประชาชนทั่วไปต่อสาธารณชน เป็นการเปิดโอกาสและแสดงศักยภาพด้านศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นสู่สาธารณชน วัตถุประสงค์หลักๆนะครับของการจัดงานนะครับก็มีเพื่อที่จะส่งเสริมให้ประชาชนทั่วไปนักเรียนนักศึกษาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมอาชีพและความเป็นอยู่ของคนในสังคมพหุวัฒนธรรมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่านสื่อระบบดิจิทัล 2 เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทั่วไปนักเรียนและนักศึกษามีความภาคภูมิใจและมีทัศนคติที่ดีต่อศิลปะและวัฒนธรรม และเพื่อให้การจัดการแข่งขันแสดงถึงศักยภาพด้านวิถีชีวิตศิลปะและวัฒนธรรมจังหวัดชายแดนภาคใต้ในรูปแบบของออนไลน์ ในการกิจกรรมการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับเป็นการแข่งขันนะครับ มีอยู่ กิจกรรมอยู่5ประเภทนะครับ1ก็คือกิจกรรมการประกวดคลิป TikTok นะครับส่งเสริม วัฒนธรรมท้องถิ่นจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในเรื่องของการแต่งกายของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งมี ผู้ส่งผลงานเข้ามาร่วม ในการแข่งขันคราวนี้นะครับ26ทีม การแข่งขันคลิปร้องเพลงอนาชีสนะครับส่งเสริมการเรียน การอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม ในระดับมัธยมตอนปลาย ประเภทชายและหญิงมีผู้ส่งผลงานเข้าร่วมจำนวน11ทีม กิจกรรมการประกวดการออกแบบ ลาย ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์โดยใช้แรงบันดาลใจ จาก ศิลปะการแสดงนาตาลีลาตาลีอีนา มีผู้ส่งผลงานจำนวน36ผลงาน และการจัดกิจกรรมประกวดภาพถ่ายหัวข้อการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีผู้ส่งผลงาน144ผลงาน กิจกรรมการประกวดคลิปวิดีโอ หัวข้อวิถีชีวิตการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีผู้ส่งผลงานทั้งสิ้นจำนวน14ผลงาน กลุ่มเป้าหมายที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้คือนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเข้าร่วมกิจกรรม ในลักษณะของการส่งผลงานเข้าประกวดและ เยี่ยม เข้าชมงานในลักษณะของโปรแกรม Zoom และ Facebook Live ซึ่ง ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่เปิดรับสมัครรับผลงานตั้งแต่วันที่1ถึง23สิงหาคมนะครับ เป็นต้นมานะครับแล้วก็มีการพิจารณาคัดเลือกผลงานผู้เข้าร่วมแข่งขันจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในรอบคัดเลือก ซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วตั้งแต่วันที่24ถึง27สิงหาคม มีการพิจารณาการคัดเลือกของผู้เข้าร่วมการแข่งขันจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในรอบชนะเลิศซึ่งจะดำเนินการในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งจะมีการถ่ายทอดทาง Zoom และ Facebook Live นะครับ
กิจกรรมการแข่งขันระหว่างวันที่ 8 นี้นะครับ ก็จะอยู่ในรูปแบบของการออนไลน์นะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรนะครับ จึงขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีเปิดท่านสุประชัยรุ่งอายรทรัพย์นะครับ ท่านรองประธานสภาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้ กล่าวเปิดงานนะครับ ต่อไปครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เรียนท่านกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ท่านผู้บริหาร อาจารย์ นักศึกษา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในการเปิดงานมหกรรมวิชาการ วัฒนธรรม เทคโนโลยี สู่สังคมพหุวัฒนธรรม ยุคดิจิทัล ภายใต้ชื่องาน NCC Cultural Fair 2021 ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้ การจัดการเรียนรู้ด้านวัฒนธรรมพื้นบ้าน ในสังคมพหุวัฒนธรรม มีหลายช่องทางที่หลากหลาย สามารถใช้รูปแบบที่ทันสมัย โดยใช้เทคโนโลยีที่หลากหลายให้สอดคล้องกับยุคปัจจุบัน ที่มีการเรียนรู้ ที่มุ่งพัฒนาทักษะ ความรู้ ความสามารถ เจตคติของนักเรียนนักศึกษา ทั้งในระบบและนอกระบบ ตลอดจนประชาชนทั่วไป ให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ในสังคมพหุวัฒนธรรม ซึ่งจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม มีความเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ที่เปิดพื้นที่ ให้โอกาสแก่นักเรียน นักศึกษา ทั้งในระบบนอกระบบ และประชาชน ได้แสดงศักยภาพ ความสามารถเกี่ยวกับวัฒนธรรมได้อย่างเต็มที่ และเพื่อนำนโยบายของยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนการศึกษาไทย การศึกษายกกำลังสอง Thailand Education Ecosystem ที่มุ่งให้เกิดการศึกษาที่มีความเป็นเลิศ Education for Excellence เป็นการศึกษาที่มีความยืดหยุ่น เท่าทันกับบริบทภายนอก ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สามารถพัฒนาศักยภาพบุคคล สู่ความเป็นเลิศตามบริบทในแบบฉบับของตนเอง สอดรับกับนโยบายสถาบันวิทยาลัยชุมชน ที่มุ่งเน้นการเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้าถึงได้ในทุกระดับ อีกทั้งมุ่งเน้นให้มีการสร้างบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place กิจกรรมการเรียนรู้ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ Good Activity เสริมสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย Good Partnership และพัฒนาวัฒนธรรมสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ชุมชน เพื่อการใช้ประโยชน์ในท้องถิ่น นอกจากนี้ยังขับเคลื่อนนโยบาย 12 ภารกิจเร่งด่วน ด้านการพัฒนาระบบการเรียนรู้ เพื่อให้เยาวชนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ในการจัดงานครั้งนี้ ผมรู้สึกได้ถึงความตั้งใจของคณะกรรมการผู้จัดงาน ที่จะนำเสนอการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรม อาชีพ และความเป็นอยู่ของคนในสังคมพหุวัฒนธรรม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านสื่อดิจิทัล ให้กับผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์ และเห็นความสำคัญของศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ขอขอบพระคุณคณะผู้ดำเนินงาน และผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ทุกท่าน ขอให้การจัดกิจกรรมครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของการจัดงาน บัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานมหกรรมวิชาการ วัฒนธรรม เทคโนโลยี สู่สังคมพหุวัฒนธรรม ยุคดิจิทัล ภายใต้ชื่องาน NCC Cultural Fair ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
และในลำดับต่อไปนะคะเราจะกระทำพิธีเปิดนะคะงานมหกรรมวิชาการวัฒนธรรมเทคโนโลยีสู่สังคมพหุวัฒนธรรมยุคดิจิทัลร่วมกันค่ะในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการสภานะคะทุกท่านนะคะเรียนเชิญบนเวทีด้วยนะคะอีกสักครู่หนึ่งค่ะท่านผู้อำนวยการและรวมไปถึงนะคะท่านรองประธานสภาค่ะจะได้แตะมิราเคิลบอลนะคะเพื่อกระทำพิธีเปิดในลำดับต่อไปค่ะค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธีเปิดงานวิชาการมหกรรมวัฒนธรรมเทคโนโลยีสู่สังคมพหุวัฒนธรรมยุคดิจิทัลค่ะ
จากสถานการณ์ที่ไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนแบบปกติได้ อันเนื่องมาจากโรคระบาด แต่การจัดการหาความรู้ให้กับนักศึกษาก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนำโดยท่านผู้อำนวยการยุทธนาพรหมณี จึงเกิดแนวคิดจะทำอย่างไรให้นักศึกษาได้รับความรู้และสรรสร้างผลงานให้เกิดกับตัวเองและสังคม จึงได้นำเทคโนโลยีออนไลน์มาจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยการจัดการแข่งขันและประกวดกิจกรรมมากมาย ทั้งประกวดและตัดสินผ่านการถ่ายทอดสดในระบบซูมทั้งสิ้น นี่คือนวัตกรรมในระบบการเรียนการสอนที่เกิดจากแนวคิดเล็กๆและจะต่อยอดสู่การพัฒนาการศึกษาของชาติต่อไป บัดนี้ได้เวลาของการเปิดงานมหกรรมวิชาการ วัฒนธรรม เทคโนโลยี สู่สังคมพหุวัฒนธรรมยุคดิจิทัล วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส 2564 ขอเชิญท่านทั้งสองแตะไอบอลแสดงสัญลักษณ์ของการเปิดงาน 5 4 3 2 1
เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่พิธีเปิดงานโครงการมหกรรมวิชาการวัฒนธรรมเทคโนโลยีสู่สังคมพหุวัฒนธรรมยุคดิจิทัลอย่างเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับพิธีเปิด
ของเราด้วยนะคะต้องบอกว่าเป็นพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่จริงๆเดี๋ยวในช่วงนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านได้บันทึกภาพร่วมกันสักครู่หนึ่งนะคะ เรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวเราจะบันทึกภาพร่วมกันนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากหลายๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านรองประธานสภานะคะท่านคณะกรรมการ สภาของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะคะวันนี้ได้ให้เกียรติค่ะมาร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีเปิดของเราในวันนี้ด้วยนะคะและในส่วนของวันนี้นะคะเราป้องกันอย่างดีค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมโรคระบาดโควิด -19 นะคะก่อนที่จะเข้างานค่ะทุกท่านนะคะก็จะได้ตรวจนะคะสวอปกันหน้าตึกก่อนเลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะได้ขึ้นมาบนงานของเรานะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการรักษา ความปลอดภัยในเรื่องของการควบคุมโรคระบาดโควิด -19 ของท่านผู้อำนวยการยุทธนาพรหมณีนั่นเองค่ะ วันนี้เราเว้นระยะห่างกันนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอขอบพระคุณค่ะ ในส่วนของการจัดมหกรรมวิชาการวัฒนธรรมเทคโนโลยีสู่สังคมพหุวัฒนธรรมยุคดิจิทัลของเรานะคะในส่วนของการจัดงานนั้นค่ะเราจะมีกำหนดจัดงานกัน2วันนะคะคือวันที่ 28 และ 29 สิงหาคมนั่นเองค่ะซึ่งทั้ง2วันนี้นะคะก็จะมีทีมที่ผ่านเข้ารอบค่ะในส่วนของการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ กิจกรรม TikTok นะคะมีการจัดกิจกรรมที่จะให้ทุกท่านได้เข้าร่วมการนำเสนอคลิป TikTok ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายชายแดนใต้นะคะแล้วก็มีในส่วนของกิจกรรมวิถีชีวิตการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะกิจกรรมประกวดคลิปร้องเพลงอนาซีสส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะกิจกรรมการประกวดภาพถ่ายค่ะหัวข้อการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในจังหวัดชายแดนใต้และกิจกรรมการประกวดออกแบบลายด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์โดยใช้แรงบันดาลใจจากนาฏลีลาอารีตารีอีนานั่นเองนะคะซึ่ง ต้องบอกว่า ระยะเวลานะคะก่อนหน้านี้เราได้ดำเนินการมาก่อนแล้วนะคะและมีผู้ที่สนใจค่ะเข้าร่วมสมัครกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ต้องบอกว่ากิจกรรมที่ได้รับความสนใจมากที่สุดนะคะก็จะเป็นในส่วนของ กิจกรรมการประกวดภาพถ่ายหัวข้อการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองนะคะซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งทุกท่านนะคะก็จะได้รับชมกันนะคะว่าแต่ละทีมที่ผ่านเข้ารอบมานั้นนะคะ ผ่านเข้ารอบมาด้วยภาพถ่ายที่สวยงามขนาดไหนและรวมไปถึงหัวข้ออื่นๆด้วยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะได้ติดตามกันอย่างแน่นอนนะคะส่วนใครที่เข้ามาดู Facebook Live ของเราในตอนนี้นะคะดิฉันขอความร่วมมือค่ะในการที่จะร่วมกันกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจของเราเพื่อติดตามข่าวสารของเราด้วยนะคะเพราะว่านอกจากเราจะสอนกันแบบในห้องเรียนนะคะแต่ว่าตอนนี้ห้องเรียนไม่ได้ก็ต้องออนไลน์กันไปก่อนนะคะสอนตามระบบแล้วเนี่ยเรายังมีการบริการวิชาการนะคะแล้วก็การที่จะส่งเสริมให้ชาวบ้านนั้นได้มีงานทำรวมไปถึงส่งเสริมให้ผู้สูงอายุนั้นมีอาชีพที่จะได้ดูแลนะคะตัวเองแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้ด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจแล้วก็เป็นหลักสูตรที่น่าสนใจนะคะในลำดับต่อไปค่ะพิธีเปิดของเราเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะดิฉันขออนุญาตส่งต่อนะคะให้กับพิธีกรในภาคต่อไปค่ะ